สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ The Crystal ราชพฤกษ์นะครับ มาทำอะไรเหรอ เดี๋ยวลองไปดูกันนะ ก็มาบ่อยครับ มาบ่อยบอกเลย ไปกันที่ชั้น 3 นะ ชั้น 3 ของ The Crystal ราชพฤกษ์มีอะไรครับ เดี๋ยวเชิญไปชมกันได้เลย Let's go ไปสิ ยังไม่ถึงไง อยู่ในลิฟต์ใครเขาคุยกันวะ แต่ไม่มีคนไง ไป เอาล่ะ ออกจากลิฟต์นะครับ ก็เลี้ยวขวาออกมา เนาะ นู่นที่เราจะไปกัน ตรงนู้น ถึงแล้วครับ และแน่นอนที่เราจะมากันก็คือ ร้าน AVARIN Running and Triathlon นะครับ นี่ ก็จะอยู่ติดกับตัว SF Cinema นะครับ ชั้น 3 ของ AVARIN ราชพฤกษ์นะครับ AVARIN ที่ The Crystal ราชพฤกษ์นะเอาละครับ เมื่อเราเข้ามาเนาะสิ่งแรกที่เราเจอก็คือ Adidas ก่อนเลยเนาะ นี่ Terrex สีใหม่นะครับ สวยจัดสีฟ้านะ แล้วก็มีรุ่น Agravic ด้วย รุ่นรองลงมานะครับ มี Ultra Boost เนาะ มี Adistar Nova Supernova Rise นะครับ SL2 นี่ SL2 ก็จะมีหลายสีเนาะ Pro 3 และที่สำคัญครับ มีใครใส่ได้ไหมไซส์ 6 UK ครับ 6 UK ไซส์สาวๆ ใส่ได้ไหมครับ ที่นี่ยังมีอยู่นะอุลตร้าแมนเนาะ แล้วก็จะมี Adios 9 เนาะ Pro 3 ยังอยู่ Pro 3 ตลอดไปก็ยังมีนะครับ แล้วก็ Boston 12 นั่นเองเนาะ ถัดมาด้านนี้ก็จะมีเป็นเสื้อกางเกงเป็นชุดใหม่ของ Adidas นะครับตระกูล Adizero เนาะ ก็จะมีอยู่แล้วก็นาฬิกา Garmin อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ข้างหน้าก็จะมีรองเท้าที่มีส่วนลดต่างๆนะครับ On Cloud เนาะอันนี้ Surfer ลด 20% นะครับ อันนี้อะไร Flow หรือเปล่า ใช่ On Cloud Flow ลด 10% นะครับโอเค แล้วก็ คืออย่างที่บอกครับชื่อร้านนะเป็น Running and Triathlon นะครับเพราะนั้นก็จะมีทั้งอุปกรณ์การวิ่งแล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์ไตรกีฬานะครับที่สำคัญ มีลู่วิ่งนะครับให้ทดลองได้ด้วย เนาะโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูกัน เป้น้ำ อ๋อแล้วก็เสื้อสไตเกนนะครับบีไมอยู่กับเขาด้วย บีไมมาอยู่ตรงนี้ด้วย เนาะแล้วก็จะเป็นสไตเกนอ๋อ เสื้อ ของ AVARIN เองนะครับ โอเค เราเข้าไปดูข้างในกันครับ โซนนี้ก่อนเนาะโซนนี้ก็จะเป็น supporter ต่างๆนะครับ พวกป้องกันอาการบาดเจ็บเนี่ยครับนิ้วเท้าหัวเข่า ต่างๆเนาะ มี Safe ITB ไหม เผื่อใช้ เผื่อได้ใช้ด้วย เนี่ยมี support เข่า อันนี้ปะ อันนี้น่าจะเป็นข้อเข่าเนาะเพราะ ITB มันน่าจะต้องรัดเหนือเข่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มี sport bra เนาะ แล้วก็กางเกง Two Time U นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเริ่มจาก trail ก่อนเนาะ trail ก็จะมี Hoka Speed Ghost 6 นะครับ Speed Ghost 5 นะ Lone Peak Ultra นะครับ Olympus 6 แล้วก็ Mont Blanc Carbon นะครับ Mont Blanc Mont Blanc ว่ากันไป เอาละ ทีนี้ก็มาดูฝั่งนี้บ้างที่นี่มี Hoka นะ ก็จะมี Clifton 9 ครับClifton 9 มี Rincon 4 เนาะ Arahi แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายของ ASICS ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็จะมี ASICS Kayano 31 Nimbus 26 นะครับนี่ New Balance SC Elite V4 นะครับสวยๆเลย นะแล้วก็ Rebel นะ Rebel V4 สี ต่างๆ 1080 นะครับ ASICS ก็จะมี Magic Speed เนาะ Magic Speed 4 สีใหม่นะครับมี Cloud Monster 2 เนาะ ขึ้นมาถัดมาก็จะเป็น Saucony นะครับ Saucony ก็จะมี Endorphin Elite Endorphin Elite นะครับ Pro 4 นี่ Rebellion Pro 3 Pro 2 ก็ยังมีนะครับแล้วก็อันนี้ Recommend เนาะ Neosen ใครไม่เคยลองไปลองนะครับอันนี้สีผู้หญิง คิดเหมือนกันไหมว่าทำไมรองเท้าสีผู้หญิงถึงสวยกว่าปกติ สวยกว่าสีผู้ชายวะไม่แน่ใจแต่สวยจริงเนาะ Endorphin Speed ครับนี่ ยังไม่ได้บรรจบกันสักทีนะครับสำหรับ Hoka Mach X2 นะ คู่นี้สีนี้ก็จะเป็นหน้า Y หน้า 2E นะครับ เดี๋ยวรอก่อนเผื่อมีสีใหม่ ก็จะมีตระกูล 1080 นะครับ V13 เนาะอันนี้ Neo Vista Neo Vista เป็นสีใหม่ละ เนาะสีดำผมว่าเท่ดี ยังไม่ได้ลองเหมือนกัน เนาะนี่ Neo Vista สีนี้สวย แล้วก็มีสีนี้ที่เป็น แพ็คของ Frontier นะครับ สีเขียว มัน upper มันจะออกสีเทาๆครับ แล้วก็ไล่สีเขียว สวยเลย เนาะ นี่ก็จะเป็น Nimbus Light Show เนาะ Nova Blast 4 มีอะไรอีก Rocket อุ้ยนี่ Shoe of the Year ของผมเนาะ ยังมีอยู่ Hoka Zero X1 นะครับ Rocket X2 ก็ยังมี คือหลากหลายครับที่เนี้ย AVARIN คือครบนะครับ มีครบเลย Apex B นี่ B ใหม่ เนาะรองเท้าจีนในตำนาน แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นตระกูล Triumph นะครับ Triumph 22 เนาะแล้วก็ด้านล่างมี Skyward X เนาะมี Rebellion Pro 2 ก็ยังมีอยู่ เนาะนี่ก็จะเป็นรองเท้าทั้งหมดนะครับ ในโซนของรองเท้าดูครับ มันจะแบบโค้งมาอย่างนี้เลย เนาะ ไล่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น แบรนด์ Skin ครับ เป็นตัว tight เนาะคือเป็น compression กางเกง compression ต่างๆเนาะ รัดน่องเนาะของ LP และตรงนี้ก็จะเป็น รัดน่องของ Royal Bay ครับ Royal Bay นี่เคยใช้นะเมื่อก่อน คือวัสดุมันจะเป็นผ้าแบบ เย็นๆน่ะผ้ามันจะใส่แล้วรู้สึกไม่ร้อนไม่อึดอัดเนาะอ๋อนี่ไง support เข่าข้อต่างๆ มีครบครับ มีครบ อ๋อ แต่ไม่เห็น ITB นะ ส่วนฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น กระเป๋า Fitletic เนาะมีหลายรุ่นเลย เนาะ running belt ต่างๆนี่ Fitletic แต่รุ่นที่ผมใช้อยู่คืออันนี้ครับ Ultimate 2 Ultimate 2 เนาะ นี่ตัวนี้ใช้มา 6-7 ปีแล้วไม่พังสักทีบอกเลยโคตรทนเนาะ มีขวดน้ำ เนาะขวดน้ำก็ดูกัน ใช้ดีจริงนะ แนะนำนะครับ แต่ว่าวันนี้มี เป้าหมายใหม่ เดี๋ยวพาไปดูกัน เนาะแล้วก็ฝั่งนี้ครับ AVARIN ก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายของถุงเท้า Feetures ใครเคยใช้บ้าง หนานุ่มเลยนี่ผมมีสีนี้ เนาะหนานุ่มเลยนะครับ ใครไม่เคยใช้อยากให้ลองจริง เนาะก็จะมีเป็นรุ่น Elite นะครับ มีความหนานุ่มแล้วก็จะมี ที่เป็นรุ่น No Show นะครับ สำหรับสาวๆ ก็จะมีสีชมพูอ่อนๆ สีเยอะมากเนาะ Feetures มีถุงเท้า trail ด้วยนะ นี่ ใส่ trail ได้นะครับตัวนี้ โอ้นี่ Elite ก็จะมีถุงเท้าวิ่งเนื้อจะนุ่มครับ นุ่มแล้วก็ใส่สบาย ระบายอากาศดี เดี๋ยวทำรีวิวถุงเท้า Feetures ให้ดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นหมวกมี visor เนาะหมวกแคป ต่างๆ รองเท้าแตะ Hoka นะครับ Spenco เนาะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น Naked เนาะเป็นสายรัดเอว แล้วก็ผลิตภัณฑ์พวกถุงผ้า เอ้ยโทษครับ ถุงน้ำสาย trail จะอยู่ฝั่งนี้นะ ขวดนิ่มเนาะ ถุงเท้า Feetures ยังมีตรงนี้ โอ้ มี Steigen ยังมีอยู่ Steigen นี่ก็ บางเย็นและลายเพียบดูสิ ใครชอบบ้าง เนาะ Injinji ถุงเท้า trail แยกนิ้วนะครับ ที่ผมไป trail มาเขาใหญ่ก็ใส่ Injinji เหมือนกันนะ เพราะว่าข้อดีที่ชอบคือมันแยกนิ้วแล้วก็ไม่เกิดการเบียดนั่นเอง เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมสิ่งที่ ตั้งใจมาจัดเลยของวันนี้นะครับ นั่นก็คือ ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะครับของทาง Fitletic นะครับ Fitletic อ่ะเดี๋ยวผมไปให้คุณปลั๊กนะครับ เป็นพนักงานของทาง AVARIN Shop AVARIN Running Triathlon สาขาราชพฤกษ์นะครับ เชิญนิดนึงครับ แนะนำอันนี้นิดนึงครับ ตั้งใจมาเลยครับคุณปลั๊ก
ได้ครับ โอเคครับผมตัวนี้นะครับผมปกติพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยน่าจะเคยใส่กระเป๋าคาดเอวของ
ครับ
Freeletics อยู่แล้ว แต่กระเป๋าคาดเอวของ
ใช่
Freeletics เนี่ยมันจะเป็นแบบสามารถปรับได้นะครับผมแต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ที่
ครับ
Freeletics เนี่ยเขาจะเริ่มทำที่เป็นสายคาดเอวที่เป็นแบบ fix size นะครับผมเพื่อเพิ่มความกระชับมากยิ่งขึ้นปกติ
ครับ
Freeletics เนี่ยจะกระชับอยู่แล้ว ตัวนี้กระชับแบบสามารถ fix size ได้เลย
อ๋อ
แล้วตัวนี้จะมีช่องเก็บของที่รอบตัวมากยิ่งขึ้น แล้วก็ถ้าสังเกตนะครับผม
ใช่ ฟังก์ชันเป็นไงบ้างครับคุณปลั๊ก
ฟังก์ชันนะครับผมคือถ้าสมมติอันดับแรกเลย เก็บมือถือยังสามารถเก็บได้เหมือนเดิมนะครับผมช่องใหญ่ใช่ค้รับผมเป็นช่องที่สามารถยืดหยุ่นได้
ช่องนี้เลยนะครับโอ อันนี้ใส่พวก Pro Max สบายเลยเพราะมันยืดหยุ่น
ได้เลยครับเพราะมันยืดหยุ่นครับผมแล้วก็ด้านข้างนะครับผมก็จะมีตัวของที่เป็นสามารถใส่
ยืดมากโอเค
Energy Gel ใส่กุญแจรถได้นะครับนี่ตัวนี้นะครับผมแล้วก็
อ๋อ โอเค อันนี้เพิ่งมาใหม่เลยใช่ไหมครับคุณปลั๊ก
อันนี้เพิ่งมาครับเพิ่งวางจำหน่ายเดือนนี้เลยครับผมแล้วก็ที่พิเศษนะครับผมของตัวนี้คือเราจะมีห่วงด้วย
โอเคโอเค
อันนี้เอาไว้สำหรับสาย trail หรือ cross country ที่เอาไว้วิ่งสั้นๆ
อ๋อ
แล้วใช้ trekking pole ครับผมบางที
ครับ อันนี้คือรัด Trekking Pole โอเค
รัด trekking pole ได้ด้วยใช่ครับแล้วก็ข้างหลังก็จะมีช่องขนาดใหญ่ด้วยนะครับผมเอาไว้ใส่ของเพิ่มเติมได้ใส่ของกินได้
โอ้ยอันนี้ผมว่ามือถือก็ใส่ได้นะเนี่ยเออ
ใส่ได้
มันยืดหยุ่นมาก
ก็มือถือสามารถใส่ได้ทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลย
โอเค
ได้ครับผม
แล้วทีนี้ อ๋อ นี่มีช่องซิปอีกข้างหน้า
ใช่ครับผมแล้วก็ที่พิเศษคือ
ครับ
บางทีเนี่ยถ้าใครเคยใส่ Freeletics เนี่ยจะชอบที่มีที่ติดเบอร์วิ่งนะครับผมตัวนี้เขามีมาแถมมาให้ด้วยนะครับเป็นสายยางยืดเอาไว้สำหรับคล้องกับสายด้านหน้าครับผมเอาสามารถไว้ติดเบอร์วิ่งได้นะครับ
ครับ ใช่ใช่ อ่า อ๋อโอเค ยังมีฟังก์ชันนี้อยู่นะครับแต่ว่าเป็นสายแยกต่างหากอันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม สายแยกต่างหากครับผมมีสายยางยืดมาให้2สายแล้วก็ตัวที่เป็น
โอเค โอเค
grip lock 2ชิ้น
โอ้โห น่าสนใจมาก อยากรู้ราคาแล้วครับคุณปลั๊ก
ตัวนี้นะครับผมราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,490 บาทเท่านั้นครับ
1,490
ใช่ครับผม
เหมือนราคาดีกว่า
เพิ่มตัวนั้นมาเพิ่มกับตัว Ultimate 2 มานิดนึงครับผม 100 บาท
Ultimate 2 Ultimate 2 นี่ก็ยังขายดีไหมครับคุณปลั๊กเนาะ
ขายดีครับผมยังเป็นรุ่นยอดนิยมอยู่ครับ
มันขายดีจริงนะ แต่ผมไม่ค่อยได้ซื้อเพราะว่า 7 ปีแล้วมันยังไม่พังเลย
7 ปีใช่ไหมครับผม
<laughs> ยางแทบไม่ยืดเลย
คือแบบคนนี่ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าโหอยากจะให้ลูกค้ากลับมาซื้อแต่ก็ด้วยความทนของตัวสายจริงๆครับผม
ทนจริง ใช่มันทนจริงครับทนจริง โอเค ก็อันนี้น่าสนใจนะครับมาใหม่เลยนะ
ครับ
โอเค แล้วเรื่องไซส์เป็นไงบ้างครับ อันนี้เนาะตามนี้เนาะ
ตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมดรองรับไซส์ตั้งแต่ขนาด 24 นะครับผมไปจนถึง
อ๋อก็มีตั้งแต่ของ
40 เลย
ผู้หญิงเลย
ใช่ครับผมก็เป็นแบบ
ไซส์เล็กเลย
XS ก็มีไซส์ S ก็มี S M L ไปจนถึง
อืม
XL เลยก็สามารถปรับได้เท่ากับตัวของ
โอเค
Ultimate 2 เลย 24 ถึง 40 ครับผม
โอ้โหเยี่ยมไปเลยครับ น่าสนใจมาก อันนี้ต้อง จัดกลับไปละ
ครับ
ได้ครับขอบคุณคุณปลั๊กด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
มาโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซน Energy Gel นะครับโอ้โหหลากหลายมาก ที่ AVARIN นี่คือเจลหลากหลายจริงๆนะครับมีทั้ง Active Peak อ่ะผมคุ้นเคยดีอยู่แล้วนะครับ Amino Vital นะครับ V Power V Power โทษทีครับ V Power นะครับ Ammo Bowl Diver กินง่ายสุดละนะแต่แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับเม็ดเกลือแร่เนาะอันนี้ก็ทำให้ผมผ่านพ้นฟูมาได้นะต้องบอกก่อนเลยเนาะเม็ดเกลือแร่ของ Salt Pro นั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้ผมก็ซื้อมาเหมือนกัน เป็นเม็ดเกลือแร่อันนี้ใช้วิธีละลายน้ำครับละลายน้ำเอาเนาะ โอเค มีครบมีครบ มีครบจริงนะครับมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์กีฬาทางน้ำนะ จะมีแว่นตาเนาะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อใส่ว่ายเหรอ Agility Paddle เพิ่มความเร็วอย่างนี้ใช่ไหมเท่ดีเราไม่ได้สายว่ายน้ำไง แล้วก็ อันนี้เป็น สารเคลือบ ตัวแว่นใส่ว่ายน้ำไหมจะแว่นนานทำไมวะ แล้วก็ sunscreen นะครับอันนี้สเปรย์ เนาะ Pro Enhancer นะครับสเปรย์ก็คือลดการบาดเจ็บต่างๆเนาะสเปรย์เย็น ตีนกบต่างๆเนาะอุปกรณ์ทางการแพทย์ยังมีเลยอะเครื่องนวดเนาะปืนนวดก็มี เนาะมี เครื่องวัดความดัน ใช่ไหมใช่ใช่เครื่องวัดความดันเนาะ วัดอะไรอีกอะ วัดน้ำตาลเหรอ วัดน้ำตาลก็มีว่ะเจ๋งอะแล้วก็นี่แหวน Ultra Human นะครับก็คือมีหมดที่นี่ นี่ครับโอยีทปืนนวด อยากได้เหมือนกันแต่ราคาเอาเรื่องอยู่นะโอเค แล้วก็แน่นอนครับ หูฟัง Suunto นะครับมีรุ่นใหม่ล่าสุดด้วยตัวนี้ Suunto Aqua ถามนิดนึงได้ไหมครับอันนี้รุ่นใหม่ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับผม
เพิ่งเปิด มันมีอะไรพิเศษบ้างครับอันนี้
คือหูฟัง Suunto Aqua ตัวเนี้ยครับผม
เดี๋ยวโทษทีครับขออีกที
โอเคครับ
เอาใหม่อันนี้รุ่นใหม่นะครับโอเคพิเศษยังไงครับ
ครับ คือหูฟัง Suunto Aqua ตัวนี้นะครับผมนอกจากใส่ในการออกกำลังกายใส่วิ่งทั่วไปได้แล้วนะครับผมตัวนี้พิเศษคือสามารถใส่ว่ายน้ำได้ด้วย
โอ้
แล้วก็สามารถเก็บเพลงเป็นไฟล์ MP3 ใส่เข้าไปได้ด้วย
อืม
ไม่ต้องพกมือถือไปเลย พกแค่หูฟังอย่างเดียวก็สามารถใส่ไปวิ่งได้และใส่ว่ายน้ำได้ด้วยครับ
อ๋อคือมีความจุมีเก็บมีความจุในตัว
ใช่ครับผมมี memory อยู่ในตัวครับผมแล้วก็ตัวนี้กันน้ำว่ายได้นานเลยครับ2ชั่วโมง
อ๋อโอเค อ๋อโอเคเลย
ติดต่อเลยครับผม
ได้เป็นรุ่นใหม่เลยมีสีเดียวไหมครับตอนนี้
ใช่ครับ ตอนนี้มี2สีครับ จะเป็นสีนี้ที่เป็นสีไฮไลท์เลย แล้วก็อีกสีหนึ่งสำหรับสายที่แบบสายเข้มๆ
โอเค
สีเรียบๆ สีดำครับผม
แต่ถ้าวิ่งธรรมดาก็เป็นพวกโซนิกวิงก็พอใช่ไหมครับราคาเป็นไงครับ
มีตัวใช่ Sonic หรือ Wing ก็ได้ครับ
Aqua
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 7,690 บาทครับผม
โอเค 7,690
แต่ถ้าตัวนี้ 7,690 บาท ใครที่สนใจตัว Wing หรือ Sonic เนี่ย ตอนนี้เขามีลดราคาอยู่ด้วยนะครับ
อ๋อ โอเคเพราะเมื่อก่อนวิงก็ 7,000
7,000 ราคาเท่ากันครับตอนนี้ลดละเหลือ
เหมือนกันราคาเท่ากัน
6,490
ว้าว Wing นะครับ Suunto Wing นี่ประกันเป็นไงครับคุณปลั๊ก
รับประกัน 2 ปีเหมือนกันครับผม
2 ปีเหมือนกัน
แต่ว่าถ้าเป็น Suunto เนี่ยพี่ๆก็น่าจะทราบอยู่แล้วว่าตัวนาฬิกาของ Suunto เนี่ยเขาค่อนข้างจะทนค่อนข้างจะอึด
ใช่ ใช่
ตัวนี้หูฟังของเขาก็อึดไม่แพ้กันเลยครับ
โอเค โอเคได้ครับ โอเคขอบคุณคุณปลั๊กนะครับอ๋อนี่มีตัว test ให้ด้วยเนาะ Suunto Wing เนาะมีตัว test มีนี่ปืนโอยิส
โอยิตัวดี
นะครับแล้วก็นี่ Ultrahuman อยากลองใช้เหมือนกันเนาะอันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
ตัวนี้12,900 บาท
โอเค 2,900 นะครับก็จะมีไซส์ให้เรา test นะครับ แอบ test แอบ test แอบ test ทำไมเราต้องใช้นิ้วกลางวะนะ โอเคไซส์นี้น่าจะได้อุ้ย เนาะก็มีครบๆนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นบอกได้เลยครับว่าท่านใดที่เป็นนักวิ่งนะครับสายวิ่งสายนักไตรนะครับหรือสาย trail มาที่ AVARIN นะครับ AVARIN Running and Triathlon ที่เดียวจบนะผมมาประจำมาซื้อเจลเนาะรองเท้านี่ก็ประจำเหมือนกัน Neosen นะครับ Mizuno Neosen ก็กดจาก AVARIN เนี่ยแหละเนาะ ตอนนี้ไม่มีแล้วมั้ง Neosen ยังมีอยู่ไหมครับ เห็นไหมดีนะเรากดทันเนาะนะ Neosen ที่ผมรีวิวไปเนี่ยก็ซื้อกดซื้อจากที่นี่แหละเพราะว่าราคา ช่วง Shopee ดีมาก <laughs> นะโอเคก็วันนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับถือว่า ครบๆที่เดียวแน่นอนนะครับ AVARIN มีที่ไหนบ้างนะครับสาขา
ครับผมตอนนี้ AVARIN นะครับผมจะมีทั้งหมด 3 สาขาสำหรับหน้าร้านนะครับนั่นก็คือที่นี่นะครับสาขา Crystal SB ราชพฤกษ์นะครับขึ้นมาก็ชั้น
โอเค
3 เลยใกล้โรงหนังนะครับ
ครับ ครับ
สำหรับอีกที่หนึ่งนะครับอยู่ที่สาขา Crystal เลียบด่วนเอกมัยรามอินทราอยู่ชั้น
อ่าครับ
1 นะครับ
ครับ
เฟสใหม่นะครับแล้วก็ที่สุดท้ายที่สาขาปอโตชิโนสมุทรสาครครับอยู่ใกล้ฟู้ดแลนด์ครับผม
ครับ อ๋อปอโตชิโนโอเคเพิ่งรู้ว่ามีที่ปอโตชิโนด้วยโอเคได้ครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับคุณปาครับสวัสดี
ครับ มีด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
เอาจริงไหม เข้ามาที่เนี่ย ไม่เคยกลับไปตัวเปล่านะเพราะฉะนั้น ถูกใจ นี่ AVARIN เนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ได้อะไรมานะกลับไปแกะที่บ้านกันครับ บ๊ายบาย